มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือมศว ได้รับการรับรองคุณภาพการจัดการศึกษาระดับนานาชาติโดย ASIC ซึ่งเป็นองค์กรรับรองและรับประกันคุณภาพทางการศึกษาสำหรับโรงเรียนนานาชาติ วิทยาลัย และมหาวิทยาลัยตามมาตรฐานสากล แห่งสหราชอาณาจักรค่ะ
ต้องบอกก่อนว่า ASIC เนี่ยชื่อเต็มๆก็คือว่า Accreditation Service for International School College and University นะครับ ก็เป็นองค์กรที่ ทำเกี่ยวกับเรื่องของการ accreditation นะครับในเรื่องต่างๆนะครับให้กับมหาวิทยาลัยกับโรงเรียนต่างๆ กับ college ที่เรามีอยู่นะครับ รางวัลที่เราได้รับก็คือเรื่องของ Student App Support เนี่ยนะครับซึ่งเราเนี่ยได้ดูแลนิสิตอย่างดีนะครับ ในเรื่องของสุขภาพจิต เรามีองค์กรที่เป็นเรื่องของสุขภาพจิตนะครับ เรามีองค์กรที่ดูแลเรื่องของเด็กพิการนะครับให้ความช่วยเหลือนะครับ เด็กพิการที่มาเรียนกับเราทุกคนเนี่ยนะครับจบไปมีงานทำทุกคนครับ แล้วก็เราก็มีเรื่องของหอพักต่างๆ ซึ่งนิสิตเนี่ยจะได้ไปอยู่หอพักถ้าหากว่าอยู่ทางแถบองครักษ์นะครับ แล้วก็นิสิตเนี่ยจะได้รับความรู้ต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ที่เกิดจากของฝ่ายพัฒนาศักยภาพนิสิตด้วยครับ
มศว ยังเชื่อมั่นว่าความพยายามในการยกระดับด้านความเป็นนานาชาติจะประสบผลสำเร็จ และจะยังคงรักษาชื่อเสียงของมศว ให้เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทย ในการเข้าร่วมจัดอันดับโลกต่างๆ ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นให้มหาวิทยาลัยต่างๆ มุ่งเน้นพัฒนาตนเอง และสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศต่อไปค่ะ